สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ
ใช้ต่อจากปลั๊ก ปลั๊กนอกว่า
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็น
จากปลั๊กนอกๆนะปลั๊กที่เป็นสามขาสี่ขาเนาะ
นี่พี่น้องเพิ่นก็เริ่มมา จับจองมองหาหม้องนั่งแล้วปูสาดปูเสื่อเต็มแล้วนะคะ สำหรับสถานที่ค่ำคืนนี้ แคบนิดหนึ่ง
ก็
พี่น้องก็มาจองแล้ว
มีนะอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราก็มี
ทีมงานกำลัง ติดตั้งฉาก
นะจ๊ะ แล้วก็มี
อุปกรณ์เช็คไฟ
อะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆนะใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ
อีกสักครู่ก็จะเช็คเครื่องเสียงนะคะพี่หอยโข่งนะคะ
เขาเรียกว่าสายฟ้าหรือสายอะไรเป็นสายรุ้งเรียกว่าสายรุ้งนะจ๊ะสายรุ้ง
เครื่องเสียงดังม่วนบ่ม่วนอยู่กับผู้นี้นะคะ
สอยดาวของเราก็มีนะสายรุ้ง
ไม่ดังบ่ดังอยู่กับผู้นี้เพราะว่าเพิ่นเช็คซาวด์ประสานกันกับ
เมื่อ เราไปนั่งทำต้นคริสต์มาสแบบนี้
มิกเซอร์
ทำต้นคริสต์มาสก็จะเอาสายรุ้งไปทำนะแล้วก็มีไฟแสงสีไปเปิดใส่เนาะ
อันนี้เป็นร้านค้าด้านหลังเวที ของเจ๊กัญญานะคะ กระเทยอ้วนนะคะไขมันอุดตันเส้นเลือด
นี่สอยดาวของเราทางนี้ก็มีนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้กระดาษนะคิดในใจว่าอยากจะได้กระดาษ
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไป
ห่อของขวัญ
ถามความรู้สึกน้องๆว่า
นี่สอยดาววัดสะพานสูงมีนะจ๊ะ
เป็นหยังจั่งมาอยู่
ขอได้จากกรรมการนะ
หมอลำใจเกินร้อย
ขอได้จาก
เพราะหยัง
ตรง กองแรกสลากของเรานะ
เอาน้องตุลา
ขอ กระดาษห่อของขวัญหน่อย
อันดังๆในทวิตนั่นตั่วนี่
จาก ท่านใจดีเนาะกรรมการของเราก็จะให้
อันซุมเอารูปไปเล่นฮ้อเน็ตนั่น
นี่บ่อันแฟนแม่ดอนน่ะ
นะจ๊ะ มีกระดาษห่อของขวัญ
แฟนแม่ดอนนี่บ่
เออนี่แหละแฟน
ได้
นี่บ่อันแม่ดอนซื้อเสียให้น่ะ
ไม่ดอน แฟนไม่ดอนค่ะตัวแท้ นี่แหละแฟนไม่ดอนตัวแท้
เอาแม่ดอนก็เป็นตาซื้อเสียให้คันว่าซั้น
สาธุขออนุโมทนานั่งที่ฐานที่เด้อเด้อ
อ๋อน้องเบียร์น้องเบียร์อยู่ทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
นั่งที่ฐานที่เด้อ
<laughs> อิหยังเสียงหยัง
ขออนุโมทนา
เขาเห็นน้ำบดีอยู่กันยังสิมันอันนั่นอยู่
เสียงหยังเบิ่งสิถามเป็นหยังคือมาอยู่ใจเกินร้อย
จ้า หมู่ชวนมา
หมู่ชวนมามาอยู่จักปีแล้ว
ปีนี้ปีที่สามค่ะ
ปีที่สามเป็นจั่งใด
ก็ โอเคค่ะอยู่นี่
เฮ็ดหยังหัน <laughs> ไม่อันนี้18บวกนะคะ พี่ฟ้าของเรากำลังแต่งหน้า
เซ็นเซอร์ได้นะ
ไม่งั้นนี่มาอยู่ใจเกินร้อยจักปีแล้ว
4 ปีแล้วครับ มาอยู่4 ปีแล้ว
ปีที่มาปีที่สองบ่
แม่นมาเป็นปีที่สองครับ
คือได้อยู่คืออยู่ได้โดนแท้
แต่ว่าถามฉันนั้นฉันไปอยู่4 ปี
เป็นหนี้
รักใจ รักใจเกินร้อยเลยอยู่นี่ครับ
<laughs> วาดนี่เขาเอิ้นว่าคนอยู่เป็นครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปอันนี้ก็หัวหน้าบ่รู้เดะนี่เราสิไปถามความรู้สึกเขาว่า เป็นหยังจั่งมาอยู่นี่ ไปส่องทางนี้ไปส่องทางนี้
เมียเขาสิสันแหวนปลอมใส่
อ้าวตลกดังตัวนี้
ที่น้ำกันไหนนะ
อยู่ในช่อง YouTube จังไดจังมาเมียนว่าดันโอ้ยพอได้หัวน้ำเพชรน้ำพอได้ยิ้มน้ำเพชรน้ำหมากค่ะล่ะพะนะ
พอได้ยิ้มน้ำข่อยแต่ว่าได้หัวน้ำเจ้าไหม
พระเอกเจมส์บอนด์กำลังจะแต่งหน้านะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้ำรถตู้ซิ่งครับผม แฟนบอลเองครับ
ได้เขิน ก็สิเป็นคอนโดค่ะพี่น้องทางนี้ พ่อทินกร อุปกรณ์ต่างๆนานาหม้องนี้ก็แล้วแล้ว เดี๋ยวไปถามทางพี่ต่อ เดี๋ยวเราไปถามแดนเซอร์ก่อน สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ แม่นหยังเต็มปากอยู่แท้คะ
เจสซี่ค่ะ
มาอยู่ใจเกินร้อยจักปีแล้วคะ
เข้ามาปีแรกค่ะ
เป็นหยังคือได้มาอยู่ใจเกินร้อยคะ
หมู่พามาตอนแรก แต่ว่าผู้พามาเขาออกแล้วค่ะ
<laughs> ผู้พามาไปแล้ว ได้เข้ามาอยู่ในใจเกินร้อยปีแรกแล้วรู้สึกจั่งใดคะ
ก็เป็นกันเองอบอุ่นดีค่ะ
คิดว่าสิลงมื้อใดคะรึสิอยู่ต่อไปเรื่อยเรื่อย
ก็อยู่ต่อไปเรื่อยเรื่อยค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ค่ะ อ้าว แม่ผอ.หน้าผากเหลี่ยมโม่ง
บ่ทันได้แต่งหน้าอยู่
สิแต่งยามใดคะ
กำลังสิแต่งค่ะ
มาอยู่ใจเกินร้อยจักปีแล้วคะ
ปีแรกค่ะ
จั่งใดมาอยู่ใจเกินร้อย
โควิดค่ะ ตรง ๆ เวลา
<laughs> แต่กี้เฮ็ดอิหยัง
ทำงานอยู่พัทยาค่ะ เป็นนางโชว์
อ๋อ บัดทีนี้ก็มาอยู่นำหมอลำ
ค่ะ
ต่างกันหลายบ่หมอลำกับนางโชว์
ก็ การระบบงานก็เหมือนกันค่ะ แต่ต่างแค่คิวเพลง คิวแสดงค่ะ เวลาการทำงานใช่ค่ะ
แล้วก็การเดินทาง คิดว่าสิลงมื้อใดคะรึสิอยู่ต่อไปเรื่อยเรื่อย
อยู่ต่อกันค่ะ ม่วนอยู่ค่ะ
<laughs> ม่วนอยู่นะคะ
ค่ะ
อ้าว อันนี้น้องเกมน้องเกมมาอยู่ใจเกินร้อยกี่ปีแล้วคะ
สวัสดีค่ะ นี่ปีที่สองค่ะ
ปีที่สอง คือได้มาอยู่ใจเกินร้อยคะ
ค่ะ เคยว่าจะมาอยู่แต่โดนแล้วจ้ะ เพราะว่ามันไกลจากบ้านก็เลยบ่กล้ามา <chuckles>
อ๋อ เอาคนไสคือเว้าสำเนียงนี้คะ
คนบ้านผืออุดรจ้ะ
เป็นจั่งใดคะมาอยู่ใจเกินร้อยแล้ว
ก็ดีจ้ะ ดีเบิดทุกอย่างจ้ะ
ได้ออกฮอดรถปีกายนี่
จ้า
อันนี้ลงรองพื้นบ่คะ
จ้า <chuckles>
สนับสนุนโดยซีเมนต์
เป่าลงลองมือเร็วๆเป่าลง
<laughs> สนับสนุนโดยปูนตาเสียตานกอินทรีนะคะ นี่ อันนี้มาพร้อมกันบ่แก๊งเดียวกันนี่
แม่นจ้ะ
พูดต่อ เขาหน้าตาดีเนาะเขาลงแต่หน้าก็เป็นตาเบิ่ง
แล้วเป่า เป่าลงรองพื้น
อ้าวแอมมี
เป่าตุ๊บแป้ง
แอมมี่มาอยู่ใจเกินร้อยจักปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้วค่ะ
เอาคือได้อยู่โดนแท้ค่ะเพราะหยัง
ติดหนี้
ติดหนี้ <laughs> อันนี้ทำชุดด้วยนะคะ ก็เลยหนีหลายคันงานหลายหนีหลายโลดค่ะ ไปต่อไป พ่อเบือง คือว่าท่านได้แต่งหน้าเพื่อสิเด่นจักหน่อยนี่ดินี่
เออบ่ยากดอก เพราะว่าสิแต่งไปเฮ็ดหยังอันนี้คณะใจเกินร้อย
เขาอันนี้เขาทำคอนเทนต์เขาถามว่าเป็นหยังจังมาอยู่ใจเกินร้อย
เพราะว่ามันอยู่ใจเกินร้อยนี่อยู่บ่เท่านั้นบึงก็สิตั้งวงคือกัน
ก็เลยมาหาเบิ่งเอา
เอาประสบการณ์เอาความรู้บาดนี้คันพ่อแม่พี่น้องก็สิไปเบิ่งสิได้เบิ่งหมอลำคณะใหม่เกิดขึ้นเด้อบาดนี้
ประสบการณ์เอาแนวทาง ชื่อคณะว่าหยัง
วึงสีบีหีใหญ่
<laughs> อันนี้ออกว่าได้เขาสิแบน ไปซองทั้งพี่ซองทั้งพี่ เอาพระเอกตั้มสุภาชัยตัวนี้ ปาดขนาดถือไฟแล้วนี่นี่ พระเอกตั้มมาอยู่ใจเกินร้อยจักปีแล้วค่ะ
ปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วครับ
เป็นหยังคือได้มาอยู่ใจเกินร้อยค่ะ
<laughs>
เอาตอบตามความเป็นจริงเลย
ตอบตามความเป็นจริง
เป็นจังไดอยู่ใจเกินร้อยนี่
ใจเกินร้อย ก็ดีครับ ม่วนมีความสุข เว้าเรื่องราวที่สิมาอยู่นี่ หัวหน้าเลาโทรนำตั้งแต่เลาเฮ็ดวงปีที่แรก บัดนี้ช่วงนั้นเป็นผู้บ่าวโรงงานออกจากระเบียบ
ออกจากระเบียบก่อน
แม่น
หมู่ข่อยสิออกเด้เนาะ
แม่นแม่นครับ
ออกไปก่อนปีหนึ่งเนาะ
แม่น ปีหนึ่งรึ 2 ปี
ปีถึง 2 ปี
ประมาณ2 ปี ออกแล้วบัดนี้ก็เลยไปเฮ็ดงานโรงงาน บัดนี้อ้ายก็เลยว่า อั่น อ้ายสิเฮ็ดวง มาอยู่นำอ้ายบ่ประมาณนี้ ปีแรกก็เลยบ่ได้มา ก็เว้ากับอ้ายว่า อั่น ก็ยัง อั่น ตอนนั้นออกจากระเบียบเนาะก็ยังว่าอยากห่างห่างลองห่างเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
เออ อยากไปเฮ็ดแนวอื่นเบิ่ง
แม่น
เป็นจั่งใดบัดนี้ก็บ่คือมาลำ
บ่คือ เห็น อั่น หมู่ในเฟซเห็น หมู่ไลฟ์สดเห็น พี่น้องโพสต์สิไปเบิ่งหมอลำอยู่หั้นก็คิดฮอด บัดนี้โรงงานก็เลยถูกช่วงวิกฤต ช่วงนั้นบ่มีโอ <chuckles>
เขาเลยไล่หนีนะคะเลยได้ขึ้นมาอยู่นำหมอลำ <laughs> เอาพระเอก โมทนเดช
สิฮาก
คือสิฮาก
ปูสาทับขี้
<laughs> เว้าตะเลโตนแท้ผู้ใดปูให้
ว่าอยู่คือเป็นเหม็นบ่เซาย่างไปแล้วก็เหม็นหินเหม็นหินแม่ซะดอก คือจั่งผู้ใดมาขี้ว่านี่พอเปิดสาดขึ้นเหลียงเออเฮ้อเต็มสาดอยู่
ขี่คนหรือขี่หมา
ขี้คิดว่าคน เพราะว่าหมาคือสิบ่ก้อนใหญ่ขนาดนี้แน่นอน
<laughs> เว้าไปทั่วเนาะขี่คนจั่งใดสิมาอยู่นำจั่งซี้
นี่แหมมันอยู่มุมนี่แหม
ฮะจักกองว่าหั่น
สองกองพุ่นน่ะแบบว่าคือจั่งแบบขี้แล้วก็ย้ายขึ้นไปพุ่นจังซี้นะ
ว้ายเว้าไปทั่วให้ห้องน้ำเพิ่นเป็นร้อยห้องแหม
อีหลี ห้องน้ำก็อยู่พุ่นแหมปากพุ่นแหมพุ่น
ของหน้าคนรักที่ยังอยู่
เออ
ก็หลายอยู่ล่ะแต่มันไกลนี่แหละ
เออมันไกลแหม
แต่ก็บ่เป็นหยัง
พี่น้องเรื่องนาบ่ค่ะอันนี้พี่ชัย
สะดวกครับ
พระเอกปอนสิทธิชัยด้วยค่ะ
เขาจะจำน้ำอะไรดอก
เป็นนาปีรีบสีบเพื่อกัน ไป เอ้าพระเอกยุทธนาปรารถนา
สวัสดีครับ เป็นลากพัดลมเขามา
มาแอมดีแท้ออกปล่องใดคะนี่
ออกปองหลัง อยากเขาเจ้าเรียนแล้วมันไงเซ็ตหน้า
อ๋อ
หน้าสิขูหน้าแห้งบ่ดีอยู่
ตอนนี้น้องๆก็กำลัง โบกปูนนะคะ กำลังโบกปูน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกสาวข่อย นุชซิก กำลังโบกปูน เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางพี้ นางเอกบีปารวีเจ้าของผลงานเพลง ตะวันแดงแทงใจ เอ้าผู้ใดมาลี้กินข้าวสากหยังอยู่นี่
มาได้จ้ากินเขา
เหลียวมาแต่ไกลๆเห็นแต่ใบตองแม่เพี้ยนได้หยังกินแลงค่ะ
อ่ะ จ้ะอันนี้สมงัว
ส้มงัว
อันนี้ซีนงัว
ซี้นงัว
อันนี้ตำแจ่วอ่ะ
แจ่วตำเอง
อันนี้มาจากของนางเอก บีปรวี อันนี้ก็แมนค่ะ
อันนี้หมก หมกหยังนี่หมกเห็นบ่
อันนี้ก็แมน
หมกเห็นใส่ปีตินี่
แมนค่ะ
<laughs> ขั่วจิ้งหรีด
หมกหมู
อันครัวเรามื้อนี้ได้ผัดเปรี้ยวหวานบ่แม่นบ่
อันนี้ของครัวค่ะ ค่ะแมนค่ะแมนค่ะ
ลักไปทางหวานหลายกว่าเปรี้ยวพู้นล่ะ <laughs> เอาให้แม่เพ็ญกินข้าวค่ะ
จ้าจ้า
สิได้แต่งหน้า เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหมอลำครอบครัวค่ะพี่น้อง อั่น คิดว่า โอ้ตกหลุม <laughs> ป๊าดหลุมบักใหญ่
ก็ยังว่าหลุมเทะเลอทะล่ามาจั่งใด
ตกหลุมรักนะคะ นางเอกแดงพรทิตาค่ะ
เป็นหยังค่ะ
บ่พาพี่น้องมาเบิ่งหมอลำครอบครัวซะดอก
มันจริงๆนะ
อันนี้ลูกชายทั้งสอง
ลูกจั่งใดน้อง
น้องน้องทั้งสอง
อุ้ย
น้องชาย
ปกปิดก็บ่ได้จั่งซี้ล่ะ
บ่เขาอันคลิปนี้เขาทำคอนเทนต์ว่าเป็นหยังจั่งได้มาอยู่ใจเกินร้อย
ใคร
นี่คลิปนี้ เขาถามนี่ เป็นหยังคือได้เอื้อยเป็นหยังคือได้มาอยู่ใจเกินร้อย
ถามใคร ถามใคร
ถามเอื้อย
เอาแบบ
เอาแบบความเป็นจริง
ความเป็นจริง เอาเป็นแบบว่าสร้างภาพหรือว่า
บ่สร้าง <laughs> นี่สดๆเลยบ่ตัดต่อพร้อม <laughs> ตอบอยู่ ตอบดีก็ได้อยู่ <laughs> มีผลเดะ
ก็มันมีเหตุผลหลายอย่างที่มาน่ะใช่ไหม
แต่ว่าเอาบัดทีนี้อยู่แล้วเป็นจั่งใด5 ปีแล้วเนาะแต่เริ่มต้นเลยเนาะเอื้อยเนาะ
ใช่
แต่เริ่มต้นเลย
มันก็ดีสิ
ตั้งแต่หน้าบ่ทันได้ตึงคักปานนี้นะคะ
หน้ามันสิตึงไปเรื่อยค่ะแต่ว่า
เอาชวนพี่น้องไปเอาบุญแหน่บุญบวช
อ๋อค่ะฝากพี่น้องฝากบอกบุญพี่น้องป้องปายค่ะ วันที่ 6 พฤษภาสิบวชพระเอกแบงค์ราชัน
บวชพระเอกแบงค์ราชันครับพี่น้อง
ค่ะวันที่ 7 วันที่ 7นี่สิเฮ็ดบุญแจกข้าวหาอีพ่อ
หาคุณพ่อ ค่ะ
เลาค่ะหมอลำใจเกินร้อยเป็นมหรสพ
หมอลำใจเกินร้อยวันที่ 7 วันที่
แม่น
6มาแห่นาคนำกัน
วันที่ 6แห่นาคนำกัน แต่บ่ทันรู้ว่าสิเอาอิหยังงานบ่แต่ว่าบ่คิดว่าสิมีดอกว่า <laughs> มันสิเมื่อย <laughs> เออมันสิเมื่อยถ้าเอาแขนๆมือใจเกินร้อยนั่นล่ะ
มันสิเมื่อย ถ้าเอาแคนๆมือใจเกินร้อย จ้างแล้วเรียบร้อยบ้านดอนกอย
จ้างแล้วเรียบร้อยค่ะ บ้านดอนกอยตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เบิ่งฟรีสอดแจ้งหมอลำใจเกินร้อย
เบิ่งฟรีจ้ะเบิ่งฟรี
วันที่ 6บวชพระเอกแบงค์ราชันนะคะ ผู้ใดเป็นผู้สาวพระเอกแบงค์แหน่ต่อคิวอุ้มหมอนเด้อค่ะ
สิได้สิหมอนแนวนี้สิพอบัดนี้
ข้อยสิบ่ได้อุ้มดอกข้อยสิท่าเก็บเกล็ดนาค
สิเฮ็ดอิหยังก็สิพาเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้ถือหมอนพาอิหยังก็
สิให้นาคขี่คอ
เหี้ยนาขี่คอขี่คอก็บวชบ่
ก่อนเข้าโบสถ์ <laughs> พฤษภาเด้เนาะ
พฤษภาจ้ะ
พฤษภาครับพี่น้อง พฤษภา วันที่ 6แห่นาคบวชพระเอกแบงค์วันที่ 7เฮ็ดบุญ บุญแจกข้าวเฮ็ดบุญหาคุณพ่อของพี่แดง แล้วก็ยามมื้อแลงก็ฟังหมอลำใจเกินร้อยสอดแจ้ง
แม่นจ้ะ
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง หรือพี่น้องสิเฮ็ด อันเจ็ดนาคสมทบก็ได้ ภาพส่งมาบ้านพักใจเกินร้อยก็ได้เนาะ
แม่น แม่นค่ะแม่น
ก็ อันวงเล็บว่าแดงพรทิตาจั่งซี้ได้เอาบุญนำกันค่ะ หรือสิวงเล็บว่าน้ำนิ่งก็ได้แต่ว่าสิบ่ได้ว่าดอกสิได้แกะใส่ก่อน <laughs> เอาสาบลูกลงไปแต่งไป ทางนี้ก็เป็นแปลนโอ้ซุมนี้ขึ้นฉากครับพี่น้อง เทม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 เบิกเงินแหน่ค่ะ
มาเบิกเงินหยัง เงินค่าตัวก็เบิกไปหมดแล้ว
พอดบ่ง่วงขึ้นมาไหมคะ
ช่วงนี้เอาค่าตัวให้มันรอดก่อน
ยังตีตื่นว่าได้ดิ
ตีตื่นบ่ทันได้ ตั้งใจให้อยู่นี่ สั่งโควิดนครพนมก็สิปิดจังหวัดแล้วพะนะ เขาว่า อันรถโควิดมันมาอิหยังเชียงราย เชียงรายนครพนมนี่คนเลยติดเหมือนรถทัวร์เลยว่าซั่น
บัดทีนี้มันมีซุมใหม่ลักลอบเข้ามาทางหนองคายนี่อีกหั้นเดะมาแต่ลาวหั้นน่ะ
ติ อยู่ม่อๆแม่ๆบ่เป็นเนาะมันสร้างความเดือดร้อนให้ชาวโลกเด้
อันข่าวใหม่นี่ ศูนย์เฮิบๆขึ้นแล้วพี่น้องเว้าเรื่องเบิกเงินหนีก่อน อันนี้พี่เพนพี่เพนเฮ็ดฉากแล้วแล้ว เอ้า แม่ว่ามันกินแต่ไส้ดิบ
สวัสดี
ข้าวสุกก็กินเป็น
เขาเป็นยามแม่
ฮะ
เขาเป็นยามมูลมันสิ
มันเป็นหยังหนูลินมาอยู่ใจเกินร้อยกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ปีที่3ค่ะ
ป๊าด คือได้อยู่โดนแท้
<laughs>
เป็นจั่งใดคะลูกมาอยู่ใจเกินร้อยแล้ว
กะก็ดีค่ะเพื่อนร่วมงานก็ดีหัวหน้าก็ดีค่ะดีหมดซุอย่าง ก็เลยได้อยู่โดนฮอดปานนี้ล่ะค่ะ
ก็เลยได้อยู่โดนคิดว่าสิไปมื้อใดคะ
<laughs> ไปไสค่ะ
<laughs> บ่ไปง่ายนะคะ จนกว่าสิไล่หนี
<laughs>
ฝั่งนี้ก็มีร้านค้าเดะครับพี่น้อง มีประกบข้างเวทีทั้งสองฝั่งเลย ตอนนี้หลายหลายคนก็กำลังแต่งหน้าแต่งตา มื้อนี้มีรำถวายเดะค่ะ ถวายข้อย <laughs> อันนี้เต็นท์พี่หญิง พี่หญิงบ่ทันได้มา เอ้า ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะ พ้อกันคลิปต่อไป พระเอกแมนกินหยัง
โดนัทครับ อันละ10 บาท
กินตาฮักแท้ กินโดนัท เอาฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ค่ะ พ้อกันคลิปต่อไป ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย